สองเจ้าสัวใหญ่จีน พร้อมใจลงทุนในไทย ดันไทยเป็น EV อาเซียน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของข่าวคราวรถ EV ในประเทศไทยเรานะครับ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับ เพราะว่าทางด้านของ2เจ้าสัวใหญ่จากเมืองจีนนะครับ เลือกไทยนะฮะเป็นฐานการผลิตที่สำคัญที่สุดในอาเซียนนะฮะเพื่อที่จะผลิตรถไฟฟ้าส่งออกนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆสำหรับประเด็นนี้นะฮะ พามาเริ่มต้นพูดคุยเลยแล้วกันนะครับ2เจ้าสัวใหญ่จีนนะฮะก็คือทางด้านของ Great Wall Motor แล้วก็ทางด้านของ BYD นะครับ ลงทุนสร้างโรงงานในไทยนะครับGreat Wall Motor เนี่ยลงทุนในประเทศไทยเรามาปีหนึ่งแล้วนะครับส่วน BYD เนี่ยก็เตรียมที่จะลงทุนในไทยเร็วๆนี้นะฮะ ทางด้านของ2แบรนด์นี้นะครับถ้ามองว่าในระดับโลกเนี่ยณปัจจุบันนะครับถือว่ามีมูลค่าสูงมากยอดขายก็สูงอย่างมากเลยนะครับ มีการลงทุนนะครับในไทยเนี่ยเพื่อที่จะผลิตรถไฟฟ้าพวงมาลัยขวานะฮะเขาจะใช้ไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตเพื่อที่จะส่งออกนะครับแล้วก็ใช้ในประเทศไทยเราเองนะฮะ คือหลักๆเลยนะครับประเทศไทยเราเนี่ยผลิตรถพวงมาลัยขวาอยู่แล้วนะครับทางด้านของ Great Wall Motor แล้วก็ BYD เนี่ยเล็งเห็นจุดนี้นะครับก็ใช้ไทยเป็นฐานการผลิตนะฮะ พามาไล่เรียงแต่ละยี่ห้อเลยนะครับทางด้านของ Great Wall Motor เนี่ย Great Wall Motor นะครับ เดิมทีนะครับเขาเตรียมตั้งเอาไว้นะฮะว่าจะมีการลงทุนอยู่ที่ 22,600 ล้านบาทนะครับเขาลงทุนไปแล้วอยู่ที่ 12,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เขาบอกว่านะครับจะมีการพัฒนาโรงงานแบตของเขานะครับแล้วก็มีการประกอบ Ora Good Cat นะครับในไทย Ora Good Cat ในไทยเนี่ยคือเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยขวานะฮะณปัจจุบันนี้นะครับก็ในประเทศไทยเรานะครับมีเปิดให้จองแล้วนะครับก็คือยอดจองเนี่ยโอ้โหส่งกันแทบไม่ทันเลยนะฮะว่าอย่างนั้น แล้วก็1ปีที่ผ่านมานะครับ ทางด้านของ Great Wall Motor เนี่ยเขาฉลองนะครับยอดขายอยู่ที่ 10,000 คันเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นยอดขายที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับนี่จริงๆนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดปัญหาเรื่องของชิปเรื่องของอะไรต่างๆนะครับยอดขายสูงกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะนี่ปัจจุบันนะ Ora Good Cat เปิดจองแค่หนเดียวนะครับยอดจองยังค้างจนส่งมอบไม่ทันเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นเจ้าที่ขายดีมากๆนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของประเด็นถัดมานะครับก็คือเขาขายดีแล้วนะครับเขาก็เตรียมที่จะนำเสนอนะครับเป็นแบรนด์ต่างๆของเขานะฮะหลายยี่ห้อแต่ที่การซิ่งสนใจที่สุดนะครับก็คือการเตรียมนำเสนอรถกระบะ ยี่ห้อโพเออร์นะครับในประเทศไทยเรานะครับเขาบอกว่านะฮะเป็นไปได้ทั้งแบบที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็เป็นไฟฟ้าแบบล้วนๆนะฮะแต่ที่เรารู้แน่นอนนะครับว่าทางด้านประเทศไทยเราเนี่ยจะได้ผลิตรถพวงมาลัยขวาแน่นอนนะครับทางด้านของกระบะ ทางด้านของ Great Wall Motor นะฮะก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่จะผลิตไทยแล้วก็ส่งออกนะฮะโอ้โหนี่ต้องรอดูอีกสักระยะแล้วกันนะครับแต่ว่าจริงๆเขามีหลายยี่ห้อนะที่จะนำเสนอในประเทศไทยเรานะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของอีกเจ้าหนึ่งนะครับเจ้าสัวใหญ่เมืองจีนอีกเจ้าหนึ่งก็คือ BYD ทางด้านของ BYD นะครับมีการเตรียมที่จะลงทุนอยู่ที่ 17,000 ล้านโดยประมาณนะครับสำหรับโรงงานที่เขาจะตั้งในประเทศไทยเรานี้นะครับก็เป็นโรงงานที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยขวานะครับแล้วก็ดันไทยเป็นฐานสำคัญนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับเพราะว่า BYD เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตรถไฟฟ้าเป็นหลักนะครับแต่รถไฟฟ้าทั้งนั้นทั้งนี้นะฮะก็มีทั้ง EV นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็น Plug-in ด้วยนะฮะ ทางด้านของตัว BYD เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับว่าเขาจะเปิดตัวมีรุ่นไหนบ้างนะฮะแต่ว่าทางด้านของรูปร่างหน้าตาเนี่ยผมว่าโดนตาโดนใจแน่นอนนะฮะอันนี้ขนาดยังไม่ได้เปิดตัวรุ่นออกมานะฮะมีการลงทุนแบบโอ้โหต้องบอกว่ามาเร็วมากนะฮะมาที่หลังเพื่อนนะครับแต่ต้องบอกว่าลงทุนก่อนเพื่อนเลยนะครับ สำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะเพราะว่าทางด้านของ BYD เนี่ย ปกติแล้วนะฮะเขาน่าจะไปลงทุนที่ประเทศอื่นก่อนนะฮะแต่นี่เลือกประเทศไทยนะเป็นที่แรกเลยนะฮะ ทางด้านของย่านอาเซียนนะฮะถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆแล้วมาดูทางด้านของตัวยอดขายของ BYD นะครับทำไมเขาถึงรีบอยากตั้งโรงงานนะฮะนี่การซิ่งพามาดูยอดขายยอดผลิตของเขานะครับ ทางด้านของ BYD เนี่ยมีการฉลองนะครับครบรอบ1ล้านคันนะฮะภายใน9เดือนโอ้โหนี่คือ9คัน9เดือนเท่านั้นนะฮะผลิตไปแล้วนะครับ1ล้านคันแล้ว1ล้านคันเนี้ยยังไม่พอนะฮะยังมียอดค้างส่งมอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700,000 คันนะฮะเขาเตรียมจะส่งมอบเนี่ยปลายปีนี้นะครับอยู่ที่ 2.8 แสนคันโอ้โหนี่ต้องบอกว่าแหมยอดค้างผลิตเยอะมากนะฮะอันนี้เรียกว่าภาษาบ้านๆนะขายดีจนผลิตไม่ทันนะฮะ พอมาถึงจุดตรงนี้นะแน่นอนนะครับว่าเขาต้องมองฐานการผลิตที่อื่นด้วยนะครับและไทยเองก็ได้รับอานิสงส์จากเรื่องนี้นะครับBYD เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่โตเร็วมากนะฮะอันนี้ต้องแบบโอ้โหยอมรับจริงๆนะครับว่าเป็นแบรนด์รถ EV รถไฟฟ้านะฮะที่โตเร็วมากมียอดขายโตแบบสุดๆจริงๆนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของประเด็นถัดมานะครับเรื่องที่ทำไมเขาถึงเลือกไทยนะครับเป็นฐานการผลิตสำคัญขนาดนี้นะครับ ทางด้านของไทยเองนะครับเป็นฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาของหลายยี่ห้ออยู่แล้วนะฮะอันนี้ขออนุญาตเท้าความพูดคุยเกี่ยวกับจุดแข็งของประเทศไทยเราเลยแล้วกันนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยหลายๆบริษัทนะครับทางด้านของญี่ปุ่นเองก็ดีนะครับทางด้านของอเมริกานะครับพวกฟอร์ดอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็เลือกไทยเราเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่เป็นพวงมาลัยขวานะครับณปัจจุบันก็จะเป็นพวกกลุ่มรถกระบะนะครับเพราะว่ากระบะพวกอะไรพวกนี้โอ้โหส่งออกเยอะมากนะครับ มีหลายยี่ห้อนะฮะแล้วก็ทางด้านของการ อยู่ในประเทศเราเองนะครับก็ถือว่ามีการจัดจำหน่ายที่สูงมากนะครับแล้วก็ทางด้านของการส่งออกก็ถือว่าทำส่งออกได้อย่างดีมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเรานะฮะมีจุดแข็งแบบมากๆเลยล่ะทางด้านเป็นการเป็นฐานการผลิตนะครับทางฝั่งของประเทศจีนเองเวลาที่จะลงทุนแน่นอนว่าครับว่าเขาก็ต้องดูนะครับว่าเจ้าไหนที่โอเคนะฮะประเทศไทยก็น่าจะตอบสนองเรื่องนี้ให้กับเขาได้อย่างดีนะครับก็เลยเลือกมาลงทุนที่ไทยเป็นที่แรกเลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของเรื่องถัดมานะครับการขายในประเทศของไทยเนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าเดิมทีนะฮะประเทศไทยเราเนี่ยจะมีการขายในประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ปีละล้านคันนะครับอันนี้ช่วงก่อนโควิดนะถ้าเกิดเป็นช่วงก่อนโควิดเนี่ยปีละประมาณล้านคันนี่แหละครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่โควิดที่ผ่านมานี้นะครับก็ตกลงไปเหลือ 700,000 800,000 คันนะฮะเราก็เข้าใจได้นะครับว่าช่วงข้าวยากหมากแพงอ่ะยอดมันก็หายไปเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่วงปกตินะฮะถ้าไม่เป็นโควิดนะยอดการผลิตในประเทศไทยเรานะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณสัก ล้านปลายๆนะครับจนถึง2ล้านคันโดยประมาณนะครับก็คือ แบ่งเป็นใช้ในประเทศล้านคันนะฮะส่งออกประมาณล้านคันก็ตีเป็นกลมสัก2ล้านคันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ดึงดูดนักลงทุนแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าคิดอยากจะผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผลิตในไทยนี่แหละนะฮะส่งออกก็ดีนะครับทางด้านของการซื้อขายในประเทศไทยเราเองก็ดีนะฮะอันนี้เป็นการที่เป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องถัดมานะครับก็เป็นแพ็กเกจ EV นี่แหละครับตัวแพ็กเกจ EV ของประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดแข็งสำคัญที่สุดในตอนนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการสนับสนุนนะครับการลงทุนนะฮะแล้วก็มีการทำให้ราคาของตัวรถเนี่ยลดลงอย่างมากนะครับ ก็คือมีส่วนลดทางด้านของภาษีหลายส่วนนะครับตัวสร้างแรงจูงใจให้สำหรับผู้ซื้อนะครับทั้งนักลงทุนเองก็ด้วยนะฮะ คือปัจจุบันต้องเล่าแบบนี้นะฮะรถ EV เนี่ยปกติแล้วราคาก็แหมล้านกว่าอยู่แล้วนะฮะ แต่ณปัจจุบันนี้นะรถ EV ถ้าในประเทศไทยเรานะครับตกอยู่ประมาณ 700,000 ก็มี 500,000 ก็มีแล้วนะครับนั่นทำให้นะฮะทางด้านของผู้ซื้ออยากซื้อนะครับแต่ตอนนี้นะรถ EV นะครับไม่รับจองนะฮะเพราะผลิตไม่ทันนะครับก็ต้องรอดูช่วงประมาณสักปลายปีหรือปีหน้านะครับว่าเขาจะเปิดรับจองอีกไหมแต่คิดว่ารถ EV เนี่ยมียอดจองเยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานในประเทศไทยเรานะครับมาตรฐานในประเทศไทยเราเรื่องของยานยนต์เรื่องของการผลิตต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับในระดับโลกได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าเรื่องรถยนต์อย่างเดียวนะเรื่องสินค้าได้หลายอย่างนะครับถ้าเป็นสินค้าที่ผลิตในไทยเนี่ยส่งออกไปนะฮะต้องบอกว่าแหมไม่อายคนอื่นเขาแล้วครับเป็นสิ่งที่น่าใช้นะฮะถ้าผลิตจากประเทศไทยเรานะครับ แล้วนอกจากทางด้านของการผลิตอย่างอื่นนะครับโดยเฉพาะรถยนต์เราเนี่ยเราผลิตมาอย่างนานอยู่แล้วนะฮะเป็นการรับจ้างผลิตเป็นทางด้านของการลงทุนจากต่างชาติโดยเฉพาะญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับมาผลิตที่ไทยเนี่ยแล้วรถยนต์ที่ผลิตที่ไทยนะครับส่งออกไปเนี่ยหลายๆประเทศก็แบบเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะครับว่ามาตรฐานสูงอยู่แล้วนะฮะทางรถญี่ปุ่นเองเขาก็เนียบอยู่แล้วนะฮะแล้วมาเจอฝีมือแรงงานของไทยเข้าไปก็ถือว่าเป็นการพัฒนาไปด้วยกันเลยนะครับนั่นก็เลยทำให้ทางด้านของฝีมือแรงงานของไทยก็ถือว่าเป็น จุดที่ดีนะครับแต่ณปัจจุบันก็แน่นอนนะฮะว่าตัวราคาค่าแรงของไทยก็อาจจะสูงกว่าเพื่อนบ้านสักนิดนึงแต่ก็ยังคิดว่าน่าจะพอไปได้อยู่นะครับแต่ก็ทางด้านของการส่งออกนะฮะตอนนี้ก็อาจจะฟุบๆสักนิดนึงนะครับก็ต้องรอดูในอนาคตทางด้านของช่วงปีหน้านะครับว่าจะดีขึ้นไหมยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ